สวัสดีครับ Hero French Bulldog นะครับผม วันนี้เราแนะนำ French Bulldog ของเรานะครับ ในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้เห็นถึง ความสวย จังหวะการวิ่งนะครับผม ความกว้างของกะโหลก ความสั้นของลำตัวนะครับผม French Bulldog พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อเมริกานะครับ จุดเด่นๆของสายพันธุ์อเมริกาก็คือกะโหลกจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมช่วงตัวจะสั้นเล็ก เฉลี่ยน้ำหนักเต็มที่จะประมาณ สิบถึงสิบสาม กิโลโดยประมาณนะครับผมพวกนี้จะตัวไม่ใหญ่นะ สามารถเลี้ยงในพื้นที่ค่อนข้างเล็กได้ในคอนโดได้นะครับผมเรามีหลากหลายสีเลย มีสีขาวดำมีสีครีมนะครับ ของเราจะแข็งแรงทุกตัวครับ Hero French ถ้าคนที่เคยติดตาม Hero French มาแล้วนะครับผมจะรู้ว่าเราทำปอมเมอเรเนียนนะครับผมเราทำปอมเมอเรเนียนมา สิบแปด ปีแล้ว แต่ French Bulldog เนี่ยเกิดจากความชอบนะครับผมหลงไหลในเสน่ห์ของ French Bulldog ที่มีลักษณะนิสัยที่ขี้อ้อนมากนะครับขี้อ้อนมากชอบอยู่กับเจ้าของนะครับมีนิสัยที่แบบค่อนข้างร่าเริง เราก็เลยเริ่มลองเลี้ยงดูนะครับเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เยอะขึ้น พอเยอะขึ้นก็เลยได้เพาะพันธุ์นะครับผมแล้วก็แบ่งจำหน่าย เราจะไม่ได้มี French Bulldog จำนวนมาก แต่เราเน้นทำสายพันธุ์ที่ดีนะครับ คุณพ่อของเด็กๆพวกนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกาทั้งหมดนะครับผมเป็นสายพันธุ์อเมริกาทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็บางตัวเป็นอเมริกันแชมป์เป็นไทยแลนด์แชมป์นะครับเราคัดสรรสายพันธุ์ที่ดีในการ เพาะพันธุ์นะครับผมจะไม่ได้ใช้สุนัขอะไรก็ได้นะครับเราดูโครงสร้างดู กะโหลกดูการวิ่งการยืนนะครับผมการเดินเพื่อให้ลูกของเขาออกมาได้มีคุณภาพแบบที่เราเห็นนะครับ สังเกตใบหูนะครับใบหูจะแบบ ตั้งทุกตัวไม่ได้แบบไม่ได้ดูใหญ่เกินไปนะครับผมตัวจะสั้นๆกลมๆทุกตัวเลยนะครับ ครับก็สำหรับคนที่ยังไม่เคย สัมผัสน้องสุนัขสายพันธุ์ French Bulldog นะครับผมอยากได้ความรู้เพิ่มเติม หรือว่าต้องการที่แบบอยากจะเลี้ยงแต่ว่ายังไม่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาที่ Hero French Bulldog ได้นะครับผมเราอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับผม สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะครับผมตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนัดล่วงหน้าก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้ามานะครับเราจะอธิบายให้ความรู้ถึงข้อเด่นข้อด้อยของสายพันธุ์จุดเด่นของสุนัขแต่ละตัวนะครับผมว่าเป็นแบบไหนโตมาจะเป็นอย่างไรเลี้ยงอย่างไรให้อาหารอย่างไรให้วัคซีนอย่างไรใช้พื้นที่ขนาดไหนนะครับข้อมูลเหล่านี้ของฟาร์มเราก็จะมีให้กับลูกค้าทุกคนที่สนใจนะครับก็อย่างไรก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสัมผัสได้นะครับผม